กวนอูสู้กับโจโฉรูปร่างใหญ่โตสัตย์ซื่อจริงใจ จับโจโฉได้ปล่อยไป จับแล้วปล่อยไปทำไมมันเรื่องอะไรถึงไม่ฆ่าฟัน สามก๊กเป็นวรรณคดีเรื่องจริงอิงประวัติศาสตร์หลายเหลี่ยมมากเล่ห์หมื่นแสนเพทุบายหลายหลากกลยุทธ์ร้อยกุดกลอุบายชิงไหวชิงพริบซับซ้อนซ่อนเงื่อนกลาดเกลื่อนความคิดต่างก๊กต่างหวังจะเป็นผู้พิชิตใช้ทั้งสมองและความคิดอีกทั้งชีวิตเป็นเดิมพัน
ไอ้ซ่าอาเพิ่งเพิ่มแรงครับเห็นเขาบอกว่าคงอ่างสามก๊กซ้ำจบนี่ครบไม่ลายนะ
ไม่ครบก็ไม่บังคับใครจะมาขุนเคืองก็เห็นจะไม่บังควร
เป็นอย่างนั้นไปอีกแล้วก็อ่านกี่จบ
อ่านไปแล้ว49จบกะจะอ่านให้ครบ50จบ
ไอ้สามก๊กนี่มันมีก๊กอะไรบ้างนะ
มันก็มีก๊กเล่าปีก๊กโจโฉก๊กซุนกวนไงล่ะ
เดี๋ยวก่อนเล็กก่อนอาเพิงครับก๊กเล่าปีนี้มีใครบ้างเลือรั่วเปล่า
รู้ก๊กเล่าปีก็มีเล่าปีเล่าเปียวเล่าเสี้ยนเล่าสาโทเล่าเอ็กโอเล่าขาวเล่าแม่โขงเล่าบรันดีเล่าไวเล่าเถื่อนเล่าเสี่ยงชุนเล่าองุ่นเล่านิทาน
โธ่ขั้นข่อยมีโอกาสได้ไปอยู่น้ำก๊กกับเขาแล้วข่อยก็สิเรียกอยู่น้ำก๊กเล่าปีหันเลว
จะช่วยเขาออกรบเลย
บ่ข่อยสิไปนั่งฟาดเหล่าสาโทให้มันเบิดมือเลย
โธ่ไอ้หอยแล้วที่บอกว่ากวนอูสู้กับโจโฉพอกวนอูจับโจโฉได้แล้วทำไมไม่ฆ่าปล่อยไปทำไม
ที่ปล่อยโจโฉไม่ฆ่าฟันนั่นก็เพราะว่ากวนอูถือง้าวหนักตั้ง 2,000 ชั่งหรือ82 กิโล
82 กิโลเชียวเลย
ออกรบจนไหล่แทบหลุดพอจับโจโฉได้แขนกวนอูก็หมดแรงจะยกง้าวหนัก82 กิโลฟันคอโจโฉยกยังไงก็ไม่ขึ้นเลยปล่อยไปด้วยความจำเป็นเพราะไม่มีแรงเงื้อง้าวฟันคอศัตรู
นี่คือเหตุผลแท้ๆเลยเลย
ไม่ต้องมาทำเป็นสงสัยหรอกเพราะข้าอ่านมาแล้ว49จบ
อาชิจามี
คงเบงแล้วจึงบอกโลซกวันนี้หมอกตกกลางคืนกลางวัน รีบไปเดี๋ยวไม่ทันการรีบไปเอาลูกเก่าทันเป็นหมื่นเป็นพันด้วยกลอุบาย
อาคุงเพิงพงแรงครับ เลือรั่วเปล่าว่าคงเบ่งเลยมังอยู่ก๊กไหน
รู้คงเบ้งอยู่ก๊กเล่าปีไงมีฉายาว่าฮกหลงแห่งเขาโงลังกังจูกัดเหลียงแห่งเทือกเขามังกรหลับผู้ที่บินอยู่เหนือเมฆมีสายตาเห็นได้ไกลดังพญาหงส์หรือพญามังกรผืนแผ่นดินนั้นกว้างใหญ่ไพศาลสามารถรู้ได้หมดเหมือนเอามาไว้อยู่ในอุ้งมือ
<laughs> บ้านข่อยก็มีของคือกัน
ขงเบ้งเหรอ
บ่ของสีมูน่
โธ บักหัวขี่
แล้วทำไมขงเบ้งถึงให้โลซกไปเอาลูกกระทันตอนหมอกกำลังตกมืดครึ้ม
ก็ไม่มีอะไรหรอกของแบ้งนี่ฉลาดนะแต่ขี้เกียจตัวเป็นขนเลยไม่อยากทำลูกเกาทันด้วยตัวเองจึงออกอุบายให้โลซกไปเอามาจากกองทัพโจโฉ
แล้วได้ไหม
ได้เป็นแสนๆลูกชละ
แล้วขงเบ้งนี่ได้ลูกเก่าท่านมาแล้วเอาไปเฮ็ดอีหยังล่ะครับ
อ๋อได้มาแล้วขงเบ้งก็เอาลูกเกาทันหั่นทำเป็นลูกเกาเหลาต้มแจกทหารกิน
โอ้ยเป็นไปได้ยังไง
จ้า
เป็นได้สิเพราะขงเบ้งนี่เก่งทางเวทมนต์คาถาด้วยนะ
เหรอ
เสกลูกเกาทันเป็นลูกเกาเหลาส่วนตรงหัวก็เสกเป่าเป็นลูกเกาลัด
โอ้ย เรื่องจริงเป็นอย่างนี้แน่นะ
ไม่ต้องห่วงหรอกหน้าก็บอกแล้วไงอ่านมาแล้ว49จบ
หมี
เตียวหุยพูดคุยโพงพางตัดใจรวมทางรวมทั้งสาบาน เล่าปีพี่คนสำคัญในสวนท้อต่างก็สาบานว่าจะรักกันพร้อมกับกวนอู
อาคุงเพิงผมแรงครับ เตียวหุยมังเป็งคายมีความสำคัญแบบไหน
อ๋อเตียวหุยเนี่ยเป็นลูกเศรษฐีในหมู่บ้านหมู่หนึ่งรูปร่างบึกบึนกล้ามเป็นมัดมัดหน้าดำแต่ตาแดงมีกรามกว้างเกือบ2 ศอก
สองศอกเชียวเหรอ
ใช่
เฮ้ยนั่นมันกรามคนหรือกรามอีเก้งเหรอ
กรามคนเสียงคำรามแต่ละทีประดุจฟ้าผ่าตะคอกครั้งเดียวทหารโจโฉตกมาตายเป็นจำนวนพันขนาดยังไม่ได้สู้กันก็แตกกระเจิง
เตียวหุยนี่บอกครับ
ใช่
ตะคอกเทียเดียวนี่ทหารโจโฉตกมาตายเป็นหมื่นเป็นพัน
ใช่
โอ้ยคือข่อยหลายเตียวหุยนี่เนาะ
คือเจ้ายังไง
อ้าวก็คือข่อยหันแล้วข่อยนี่ตะคอกเทียเดียวนี่แลนแตกวุ่นเป็นฝูงเลย
ตะคอกใส่ทหารในสนามรบเนี่ยนะ
บอ
อ้าวแล้วตะคอกใส่อะไร
ใส่ฝูงนกฝูงกา
โอ้ยบักหัวขี่อย่าว่าวหลายห่วยเอาขี่ป้ายหัวสิเป็นหยังหือ กวนอูเล่าปีเตียวหุยต่างคนต่างลุยก็กู้แดนดิน สามก๊กทุกคนได้ยินแต่ละก๊กต่างแย่งแดนดินประวัติศาสตร์จีนเล่ากันนานมา
ขอถามจักหน่อยแนะครับ
ว่ามา
เล่าปีกวนอูเตียวหุยนี่เป็นพี่น้องร่วมสาบานกันสั้นบ่ครับ
ใช่
แล้วบัดนี้ก๊กโจโฉกับก๊กซุนกวนล่ะมีไผแหน่บ่เห็นบ่อยฟังจักเทื่อครับ
อ๋อลืมไปก๊กโจโฉก็มีโจโฉโจผีโจยอยโจจินโจหลุยโจวันขอดโจไห่เหมยโจชิงฉือโจเหวินฟะปะโจโจสัง
ชักเลอะเทอะไปกันใหญ่แล้ว
เอา
โจหลุยโจวันคอร์ดนั่นน่ะจำได้ว่าเป็นอดีตนักมวยรุ่นยักษ์เมื่อ 40-50 ปีก่อนโน้นส่วนโจโจซังก็ของญี่ปุ่นโจไห่เหมยโจชิงฉือโจเหวินฟ้าก็เป็นดาราหนังฮ่องกง มันยังไงนะ
มันก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละฮ่องกงกับผืนแผ่นดินใหญ่จีนมันก็อยู่ติดกันอาจจะเป็นลูกหลานกันในอดีตชาติ
ก็มีส่วนแล้วก๊กซุนกวนล่ะ
ก๊กซุนกวนก็มีซุนกวนจิวยี่โลซกซุนเซ็กซุนเหลียงซุนจุนซุนซวนเซจนหัวซุกหัวซุนแล้วก็ชุนขากางเกง
มันอีหยังเป็นอีหยังน้อฮะเนี่ยน้อมีซุ่นส่วนเซ่หัวสุกหัวซุ่นซุ่นขากางเกงมีซุ่นขากางเกงนำสันบ่ครับ
มีสิถ้าไม่มีแล้วเวลากางเกงขาดจะไปปะไปชุนกันที่ไหนมันต้องมีก๊กชุนขากางเกงด้วย
นี่พ่อคุณ
อะไร
ที่เล่าเนี่ยมันเรื่องสามก๊กนะ
ก็เรื่องสามก๊กนี่แหละใครบอกว่าข้าเล่าเรื่องก๊กเดียว
แน่ใช่แน่นะที่บอกว่ามีซุนส่วนเซและชุนขากางเกงเนี่ย
บ้าบอกไม่เชื่อก็บอกแล้วไงอ่านมาแล้ว 49 จบ
อ่านมาแล้ว 49 จบ
<laughs> ยิ่งฟังยิ่งบ้าเว้ย